บางหานไปเวียนกับกงเลยไมันช่กินไข่ป่ะน่ะดูริกเนี่ยเวียนอย่างนี้ถือเลยไปจาเอาแล้วเห็นกงทุกคนถือกงไปเลยด้วนี่เอาถักถ่ายสบายดีตอนคำคำ,คำทุกคนหลังจากปลูกมันเนาะกลายชื่ขึ้นไปยามันนั้นกงอันนั้นดักพังพอนเท่าเนาะเดี๋ย่ดักไปบางฮัน ถึกหรือจะได้กะมีแต่ทาเป็นรุ่นน้ำกันนะทุกคนเอาบทหานขึ้นไปก่อนเลยลงมาเมาื่อวานนี้ฝนเมื่อเชยเนาะบทหานทาบลุนน้ำกันเนาะถือหรือรรบันทึกทาบันทึกกะสีบอมานทุกคนสีนใส่ป้ายยานันแหละในได้สชหานโอ้เมื่อวานนี้โตอันนั้นโตนงานแม่นบ่าสายมาเป็นตาโตนี่โตงานเนาะ บาวัดทีมด่มันอีสิตอนอีสิมื่ออีกนี่บา้ามาได้กินข้าวโลดโตฮะใช่ไหมยางขึ้นผูน้นอตอนนี้ไปดูดิขึ้นไปก่อนแล้วเนาะไปฮะไปขึ้น กระแต่ลายเลยตัววนดอนตัวนี้เพราะว่าคืนมาเธอได้กระเพาะได้กระแต่เรื่อยๆเนาะแต่ว่ากงเฮาเขาใสอยู่พุ่นอยู่ด่านดูเนาะดูดิขึ้นมาเลยติดกินกระแต่แล้วไดหมาเลยกระแต่เลยนี่บางฮานเวียนอยู่ จริงหางมันตัดสันกว่านี้นะทุกคนแต่ผมตัดสันมันบม่งามเนาะผมเลยบ่ตัดสันนะทุกคนมันเห็ดก็ดุดมันเป็นแนวใดเนาะก็เลยตัดเนาก็ยามมันมันมาง่าณก็ยามมันแต่ตัดหางนี่ก็มาได้ไล่กลนแล้วเนีคืออยู่อยู่เราะว่ามาก็ปีปลายนะทุกคนมันสิเกาเกมอยู่ระหว่างสามปีหรือสองปีเนาะ มันสิู้งานเองมันอันนี้มันยังอย,อยู่ยังยานเนาะเฮาจะได้กระทารุ่นนํากันทุกคนสิถกดึจะไดนกคุมลายเด้อทุกคนด่านนกคุมลายเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ต่อจั่ วงเฮาญี่ปุ่นเนาะอยู่ตน้นอันนนะไปเดีย๋ยวไปเบิ่งนดมกันเลยทุกคนจะถือหรือจะไดจะเบิ่งพร้อมกันเลยทานมีหรือว่ามันเขา่ากินกระเที่ยวกบาะแล้วนะทุกคนปัญหาคือมันสิเข่าบอรหรือว่ามันจะมีจันทร์ทอดบอลแถวนี้ ฝั่งสาวเนี่ยพ้นตกพอดีอันนี้เนะะาะเฮ้โหยชิชูรีไล่บางฮานทำเม,มนอยู่นี่นทุกคนทำเม,มนเนาะโอบางฮานไปเวียนกับกงเลยมันไม่ใช่กินไข่ป่ะเนี่ยดูดิกแนววิ่งอย่างเดียวถือเลยไปจา๊า เอาแล้วไม่เห็นโก่งทุกคนถือก่งไปเลยด้วยนี่ไข่ผุถิบแทนนี่โอ้โก่งหอดผุโอ้ถือจนพอนทุกคนตายมันออกได้เนาะโอ้ทิมันยามึกว่านนี่ดีเลยทุกคน ได้ดิโอ้โกงใช่ไามออกได้วะโอ้มันมีมาคนมาดึงนะทุกคนนี่โอ้เจ้ามันมันขกโอ้มันมีมามาขวดนะทุกคนนี่มันขวดเพราะว่ามันจีครบจนพ่อนอยู่ในกงเนอะ โอ้ยสิดายเด้กลับมาชิมยามแล้ววะนี่คืนพูลงมาแต่พูมันก็คำนะทุกคนโอ้บุคิดมันสเขาวไหวปาน,นี่เนาะสิะดายจนพอดีดุ๊อืมฮ่ามึงเอ้ยไข่สองหน่วยกูบุคุมเลยว่าจะแล้วกันจนพอดีเพื่อได้ก,กลม นนเาะมามันทึกไปไปยัดถ่ายไปไล้นะ้องกงมันติดเหลืองมูไวสาเหตุอยังเนาะถ่ายกงสื่อทังติดเหลือง,ง,นะง,ออง,องคือคลิปที่เอามาใส่เนาะนะติดเหลืองโอ้ยสวยเลยทุกคนถือจนพ่อนเต็มขาดบริยนนะินเนาะโอ้ยเดี๋ยวมันขาดทุกคนก็ถือว่าโตบัยใหญ่ไปได้นาะถือ ตัวผูนะทุกคนนอนจื้อเต็มบระถิบเลยเสียดายเลยมันมีม้านั่นคนมาเอาเนาะมามาครบในกงเนะาะมันละกงไปผูกเมื่อออกมาได้แท้จริงทำม,มันถือในกงหันซองมือกับ่เป็นยังน้างปาตายนะซองมือกันยังบ่ทันตายเนาะขิดว่า เพราะว่าเฮากับโบเคยใส่จือเขือนะเหาก็ใส่ัส้ง,งแหลกเลยจะได้เฮ็ดมาเนี่ยเหาก็ใส่ธามิดเนาะบ้าสิได้เลยทุกคนเสีเย,ายขายไปซองหน่วยบ่าได้กินเลยโอ้มีแต่สิทาอันสิลองใส่อันออน,น,ออน,นั้นคือ fc เพื่อนคอมเมนต์มากนะทุกคนว่าเอาหัวปลาเน่า,นาวาใส่เขาดีเพื่อนวะเดี๋ยวเชิลลองเบิ่งเนาะ ในนี้เขาใส่ไข่ได้นี่คือว่าเรียบร้อยเนาะใส่ไข่เสร็จเลยเขาคิดว่ามันมีจนพอ่อแน่แท้นี่มีเสยทุกคนมีเสยจนพอ่อมนาเสือเลยเดี๋มันขักมันหายไปดมอยู่กงกงสะหอดผุนเสือถ้าว่าเป็นจนพอ่อนี่ก็คือจีถือสะหอดผุนแล้วเนาะ มันถืองไปได้ดอกเพราะว่ามันอยู่ในเนาะมันบ่มีตีนที่ยันชิขวดไปดอกเพราะมันอยู่ในกรงโอ้ชิไดยเลยทุกคนจะเอากงในเมื่อเนอะาะเมื่อไดร่จะฉีกขึ้นมาใส่ไม้โอ้ยอ่ะอันนี้สวยสั่มนะทุกคนถือกับไปกินเนา่าวูบอม้าพามาขวดแล้วมาครบให้มันตายแล้วก็ บ่ได้อ้าเนาะเพราะว่าจะคล้องเขงาปเห็นเนาะเพราะว่ามันมาคบแต่แต้มมาคบในกกงเลยเพราเอาใส่มมว่านเนี่ยทุกคนมื่อนีก็มือที่สองที่เขามายามเนาะมือที่สองยามกถ็ถือยังจะเป็นเน่าไว้ว่าแต่สงสัยถือแต่แต้มือตอนะบิดเนาะเพราะว่ามือตะบิดทำมาใส่หลบตอนเทศน,นะทุกคนโอ้ดได้เลย อันนี้ฮามาย่ามตอนแรกมือที่สองนะทุกคนมันต้องย่ามมือตัวมือเลยเนาะมันจึงบ่เน่าถือว่าวถือก็จึงมาคนอื่นบ่อนั้นมากัดเอาในกกงเนะาะเหมือนได้ยินซ้ำถือว่าผ่านเนาะกกงนี่มันกระเขายังดงจันร์พอดเข่าเซยเนาะใคยคิดว่ามันสิบกเขาได้ทุกคน กงนี่ใส่อัน,นั้นเห็ดเป็นจันเลยก,ก็ได้เนาะหล่อให้ปลาเขาก็ได้ขึ้นกันใส่ได้สองทางแต่ว่าใส่ในนามันอยากเขาสนิมแน่ะน่อยเพราะมันเป็นเล็กเอา้ามินทารุ่นด้กันะทุกคนเน,ะะนีย่ยเขาจะไปใส่เสียเอ,อัน,นั้นหัวปลาเอาใส่คือ, 4, เ,อเอฟซีพันบานเนาะเอา้าเอ้ามินทารติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคนเนีย่ยเอาียเอาอัน,นั้นปลานเนาใส่เนาะ เอาหัวปลาเนาใส่คืออันนั้นไอผู้หนึ่งเราบอกใส่หัวปลาเนามันเข่าดีเพื่นวะอย่าเชืลอลอบิึงเนะาะแต่ว่าวปัญหาคือจะไปหาปลาเนาในสายบ้านนี้ต้องหาปลาเนาให้ไม่ได้ก่อนเนาะแล้วจริงจะมาใส่โอเคทุกคนคลิปนี้ก็บทจบเพยงทานี้นะทุกคนนี่แต่ขอบอกขอบใจหล,ลายๆทิดๆตามรับส้มคลิปเฮ้าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโอเคสรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนพอกันคลิปหนาเนาะ